สมาชิกมองภาพตัวเองในวันเกษียณไว้อย่างไร ซึ่งทุกคนสามารถกำหนดเป้าหมายวันเกษียณของตัวเองได้ หากเตรียมความพร้อมอย่างเหมาะสม แล้วเทคนิคไหนที่จะช่วยให้ภาพวันเกษียณเป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ขอแนะนำ 3 เทคนิคทวีค่าเงินกบข.เทคนิคที่ 1 ออมให้มากพอ นอกจากเงินที่สมาชิกต้องนำส่งตามกฎหมาย และเงินที่รัฐนำส่งให้ทุกเดือน สมาชิกกบข.ยังสามารถออมเพิ่มได้อีก ซึ่งการออมให้มากพอจะทำให้มีเงินต้นมากขึ้นเพื่อไปลงทุน เพิ่มโอกาสสร้างผลประโยชน์จากการลงทุนได้มากขึ้นตามไปด้วย สรุปเปรียบเทียบง่ายๆ จะเห็นได้ชัดเจนว่า สมาชิกที่มีการออมเพิ่มทำให้มีเงินต้นและโอกาสสร้างผลประโยชน์มาก จึงได้เงินกบข.ตอนเกษียณมากกว่าสมาชิกที่ไม่ได้ออมเพิ่ม เทคนิคที่ 2 ออมให้นานพอ หากสมาชิกกบข.สามารถออมเพิ่มตั้งแต่เริ่มรับราชการ จะทำให้เงินที่ออมเพิ่มนั้นมีระยะเวลาลงทุนที่นานพอ เพิ่มโอกาสสร้างผลประโยชน์จากการลงทุนได้มากขึ้น ทำให้ตอนเกษียณได้รับเงินกบข.มากยิ่งขึ้น เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ หากสมาชิกอายุยังน้อย แล้วตัดสินใจออมเพิ่มมากพอ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในวันเกษียณ จะทำให้มีระยะเวลาลงทุนนานพอ จึงมีโอกาสสร้างผลประโยชน์จากการลงทุน ได้มากกว่าสมาชิกที่ตัดสินใจออมเพิ่มตอนใกล้เกษียณ เทคนิคที่ 3 เลือกแผนการลงทุน กบข.มีแผนการลงทุนให้สมาชิกเลือกหลากหลาย เพื่อโอกาสสร้างผลประโยชน์จากการลงทุน ตามความต้องการของสมาชิกแต่ละคนที่แตกต่างกัน โดยสมาชิกที่ไม่เปลี่ยนแผนการลงทุน เงินกบข.ของสมาชิกจะลงทุนอยู่ในแผนหลักตามกฎหมาย สำหรับเทคนิคการเลือกแผนการลงทุนให้เหมาะสม สมาชิกไม่ควรคำนึงถึงแผนการลงทุนที่มีโอกาสสร้างผลประโยชน์สูงเพียงอย่างเดียว เพราะระดับความเสี่ยงการลงทุนจะอยู่ในระดับสูงตามไปด้วย โดยควรเลือกแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ ดังนั้นทั้ง 3 เทคนิคทวีค่าเงินกบข.ออมให้มากพอคือ ออมเพิ่มจากที่กฎหมายกำหนด ออมให้นานพอคือ ออมเพิ่มตั้งแต่เริ่มรับราชการหรืออายุยังน้อย และเลือกแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ เพื่อช่วยให้สมาชิกบรรลุเป้าหมายวันเกษียณของตนเองได้ ตามที่กำหนดไว้